สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แข้งฟอร์มเด่นครึ่งซีซั่นลีกเอิง ลีกสูงสุดฝรั่งเศสกำลังอยู่ในช่วงพักการแข่งขันครึ่งฤดูกาล ซึ่งสถานการณ์อย่างที่ทราบกัน PSG นำโด่งไปจ่าฝูงเก็บไป 46 คะแนน พร้อมคว้าแชมป์หน้าหนาวไปครอง เป็นไปตามที่หลายคนคาดหวังกับฟอร์มการเล่นของ PSG แม้ช่วงหลังจะมีสะดุดไปบ้าง แต่จากการเสริมทีมและมีนักเตะที่เหนือกว่าชาวบ้าน ระยะห่างที่ทำได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายแต่อย่างใด ทั้งนี้ฟุตบอลฝรั่งเศสจะกลับมาอีกครั้งในช่วงต้นปี แต่จะเป็นรายการเฟรนช์คัพรอบ 32 ทีมสุดท้าย ส่วนลีกเอิงจะเริ่มครึ่งหลัง เมื่อวันที่ 7 มกราคมเป็นต้นไป และจะลากยาวจนถึงปลายเดือนพฤษภาเพื่อหาแชมป์ในบั้นปลาย เหลืออีก 19 เกมให้ทีมนำหนีห่างคู่แข่ง รวมถึงบรรดาผู้ล่าที่ต้องพยายามขยับเข้าใกล้หัวตาราง นอกจากนั้นทีมอื่นต่างหวังพลิกสถานการณ์ พร้อมขยับตำแหน่งของตัวเองไปอยู่ในจุดที่ต้องการ นั่นคือเรื่องของอนาคตที่จะถูกตัดสินในอีก 5 เดือนข้างหน้า แต่วันนี้จะพาไปชมผลงานนักเตะยอดเยี่ยมที่ถูกคัดมาจาก 19 นัดแรก ใครบ้างไปฟังกันครับ แอนโทนี โลเปสจากโอลิมปิกลียง แม้ผลงานของลียงจะลุ่มๆดอนๆจนแฟนบอลไม่พอใจ รวมถึงปัญหาภายในมุ้งที่มีสัญญาณไม่ดีส่งออกมา แต่ฟอร์มของผู้รักษาประตูชาวโปรตุเกสกลับทำได้อย่างยอดเยี่ยม อันที่จริงหลายๆทีมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเท่าไหร่ เพราะเมื่อปากกระดาษสุดท้ายของทีมต้องทำงานหนักและออกแรงมากกว่าคนอื่น มันหมายถึงสัญญาณอันตราย 26 ประตูจาก 19 นัดแรก ถือเป็นจุดที่น่ากังวลของ OL เพราะไม่เพียงจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าทีมมีปัญหาแนวรับ มันยังส่งผลให้พวกเขาหล่นไปอยู่อันดับ 13 ยิ่งไปกว่านั้นหากไม่ได้โรเปสงัดผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมา ดีไม่ดีลียงอาจจะโดนไปมากกว่านี้ เพราะในด่านวัย 31 ทำสถิติเซฟไปถึง 67 ครั้ง หรือเฉลี่ย 3.72 ครั้งต่อนัด โชนาตานโกสจากลอง วิงแบ็กขวาที่สื่อแดนน้ำหอมพูดถึงอย่างมาก เพราะผลงานอันยอดเยี่ยมในการช่วยงานทางกราบขวาของแข้งรายนี้ทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยนาม สถิติ 7 แอสซิสต์คงเป็นเครื่องชี้วัดได้ดี จำนวนดังกล่าวเป็นรองเพียงแค่เอ็มบัปเป้กองหน้าของ PSG รายเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีผลงาน 2 ประตูมาตอกย้ำความสำเร็จ แม้ผลงานของลองจะตกลงไปในช่วงที่ผ่านมา แต่ฟอร์มโดยรวมก็ทำให้โกสเป็นที่ถูกจับตา และโดนสื่อเชียร์ให้ติดทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วย ดานเต้จากนิส ในวัย 38 และมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าเมื่อเดือนตุลาคม 2020 ไม่มีใครคาดคิดว่าปราการหลังตัวกลางชาวบราซิเลียนจะกลับมาอยู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้ง ดันเต้ทำให้คำครหาและข้อสงสัยเหล่านั้นหายไป โดยผลงานช่วงต้นซีซั่นที่มีส่วนช่วยให้ทีมไม่เสียประตู 9 จาก 7 นัดแรก และโดนสอยไปเพียง 3 ลูกเท่านั้น แน่นอนว่าอดีตกองหลังบาเยิร์นมิวนิกได้รับคำชมอย่างล้นหลาม จากผลงานอันยอดเยี่ยมที่ทำได้ หลายคนยังมองว่ามีส่วนในการคอยสอนงานชองแคลโตดิโบปราการหลังรุ่นน้องอีกด้วย วิลเลียม ซาลิบา จากโอลิมปิกมาร์เซย์ แม้จะไม่ได้รับความเชื่อใจจากอาร์เซนอล แต่นั่นคือสิ่งที่ผลักดันซาลิบาให้พิสูจน์ตัวเองให้ใครหลายคนได้ประจักษ์ มาร์เซย์เปิดโอกาสและมอบเวทีให้แนวรับรายนี้ได้แสดงผลงาน ซึ่งเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ตอบแทนด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยม พร้อมกลายมาเป็นแกนหลักของ OM ไม่แปลกใจที่ฮอร์เก้ ซามเปาลี เทรนเนอร์ของมาร์เซย์จะเลือกใช้งานซาลิบา พร้อมมอบสถานะตัวจริงในแนวรับให้กับนักเตะ พร้อมคำชมที่ว่าอดีตกองหลังของแซงเตียนจะเป็นอนาคตและเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลฝรั่งเศส สถิติในซีซั่นนี้หากไม่เจ็บหรือติดโทษแบน ซาลิบาจะได้ลงสนามตลอด ผ่านครึ่งซีซั่นแรกหวดไปแล้ว 23 เกมจากทุกรายการ มากินโยสจาก PSG มีคนแซวว่าการเลือกนักเตะยอดเยี่ยมในศึกลีกเอิงไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่จิ้มผู้เล่นจาก PSG มาก็พอ แต่สำหรับมากินโยสแตกต่างออกไป ปากหลังวัย 27 รายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมั่นคงต่อเนื่อง ที่สำคัญยังช่วยงานในแนวรับรวมถึงเกมรุกอีกด้วย 3 ประตูในซีซั่นนี้เกิดขึ้นในเกมสำคัญที่ช่วยทีมคว้า 6 คะแนน จากศึกที่ยากลำบาก ไม่นับรวมการป้องกันหรือขัดขวางฝ่ายตรงข้าม ที่เป็นงานหลักของแนวรับชาวแซมบ้า